ข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ข้อที่ 5 ชมรมสันทนาการแห่งหนึ่ง จัดกิจกรรมให้สมาชิก 3 ประเภท ก็คือร้องเพลง เต้นรำ แล้วก็เล่นดนตรี จากการสอบถามสมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรม 90 คน พบว่ามีจำนวนสมาชิกที่ชอบทำกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ คำถามถามว่าสมาชิกที่ชอบร้องเพลงเพียงอย่างเดียวมีกี่คน ข้อนี้ค่ะเราก็จะใช้แผนภาพเวนไดอะแกรมช่วย ซึ่งก็จะมีกลุ่มของคนที่ชอบร้องเพลง เต้นรำ แล้วก็เล่นดนตรีค่ะ โดยเราจะเริ่มใส่จำนวนคนที่ชอบทำกิจกรรมทั้ง 3 ประเภทก่อน ซึ่งเราไม่ทราบว่ามีเท่าไหร่ เราก็จะใส่เป็น x ค่ะ จากนั้นเราทราบว่ามี 20 คนค่ะที่ชอบร้องเพลงและเต้นรำ บริเวณตรงนี้ค่ะคือกลุ่มคนที่ชอบร้องเพลงและเต้นรำ ซึ่งมีตรงนี้ไปแล้ว x ค่ะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ที่เหลือก็จะเท่ากับ 20 ลบ x คนที่ชอบร้องเพลงและเล่นดนตรีมีทั้งหมด 16 คน ร้องเพลงและเล่นดนตรีก็คือขอบเขตของบริเวณนี้ทั้งหมด ซึ่งมีตรงนี้ไปแล้ว x ค่ะ ที่เหลือก็คือบริเวณตรงนี้จะเป็น 16 ลบ x คนที่ชอบเต้นรำและเล่นดนตรีมีทั้งหมด 14 คน คนที่ชอบเต้นรำและเล่นดนตรีก็คือขอบเขตบริเวณนี้ ซึ่งมีตรงนี้ไปแล้ว x ที่เหลือตรงนี้คือ 14 ลบ x 50 คนค่ะ ชอบร้องเพลง แสดงว่าในบริเวณขอบเขตสีม่วงทั้งหมดมีทั้งหมด 50 คนค่ะ ซึ่งมีตรงนี้ไปแล้ว 20 ลบ x หรือมีตรงนี้ไปแล้วทั้งหมดอะค่ะ เราทราบคือ 20 มีตรงนี้ไปแล้ว 16 ลบ x เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เหลืออะค่ะ ก็เอา 50 ค่ะ ลบด้วย 20 20 คือตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลบด้วย 16 ลบ x 50 ลบ 20 ค่ะ กลายเป็น 30 เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าวงเล็บเราคูณกระจายเข้าไปค่ะ ลบคูณ 16 ค่ะ กลายเป็นลบ 16 ส่วนอันนี้ลบคูณลบค่ะ กลายเป็นบวกลบ 1 คูณกับลบ x กลายเป็นบวก x 30 ลบ 16 กลายเป็น 14 ค่ะ ก็จะได้เป็น 14 บวก x ก็คือกลุ่มของคนที่ชอบร้องเพลงเพียงอย่างเดียว เช่นเดียวกันกับกลุ่มคนที่ชอบเต้นรำค่ะ เขาบอกว่ามีทั้งหมด 44 คน พื้นที่สีส้มทั้งหมดต้องเป็น 44 แต่ว่าถ้าเกิดพื้นที่ตรงนี้เพียงอย่างเดียว ก็ต้องเอา 44 ลบ 20 ตรงนี้ค่ะที่หักออกไปคือ 20 และก็ลบกับตรงนี้คือ 14 ลบ x 44 ลบ 20 เหลือ 24 ค่ะ เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าวงเล็บกระจายเข้าไปกลายเป็นลบ 14 บวก x 24 ลบ 14 ได้เป็น 10 บวก x และสุดท้ายก็คือกลุ่มคนที่ชอบเล่นดนตรีมี 40 คน ขอบเขตสีฟ้าตรงนี้รวมกันต้องเป็น 40 ค่ะ บริเวณที่เหลือตรงนี้เราก็เอา 40 ลบ 16 16 ก็คือบริเวณตรงนี้ทั้งหมดค่ะ นี่เขาบอกไว้แล้วว่าร้องเพลงและดนตรีคือ 16 แล้วก็ลบด้วย 14 ลบ x 40 ลบ 16 ค่ะ ก็จะเหลือ 24 เครื่องหมายลบข้างหน้าวงเล็บคูณกระจายเข้าไป กลายเป็นลบ 14 บวก x 24 ลบ 14 ก็จะเหลือ 10 บวก x ค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ มีทั้งหมด 90 คน นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาคนที่ชอบร้องเพลงทั้งหมด ซึ่งโจทย์บอกว่ามี 50 คนนะคะ บวกกับตรงนี้ค่ะ 10 บวก x บวกกับ 14 ลบ x และก็บวกกับ 10 บวก x ตรงนี้จะต้องเท่ากับ 90 คน นี่คือจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วม บวก x ค่ะ ลบ x อันนี้กลายเป็น 0 ก็จะเหลือ 50 บวก 10 ค่ะ เป็น 60 60 บวก 14 เป็น 74 74 บวก 10 ได้เป็น 84 เหลือ x อีก 1 ตัว 84 บวก x เท่ากับ 90 84 อยู่ฝั่งนี้ย้ายไปฝั่งตรงข้าม กลายเป็นลบ หรือเกิดจากการที่เราเอา 84 ลบออกทั้งสองข้างของสมการ เพื่อให้ 84 ตรงนี้หายไป 84 ลบ 84 กลายเป็น 0 ก็จะเหลือ x ตัวเดียว 90 ลบ 84 ค่ะ จะเหลือ 6 เราได้ x ออกมาเท่ากับ 6 โจทย์ถามว่าสมาชิกที่ชอบร้องเพลงอย่างเดียวมีกี่คน คนที่ชอบร้องเพลงอย่างเดียวค่ะ ก็คือตรงนี้ค่ะ มีทั้งหมด 14 บวก x ค่ะ เราก็เอา 14 บวก 6 ค่ะ ได้เท่ากับ 20 เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ 20 คนค่ะ ทำกันได้ไหมคะข้อนี้ น้องๆคนไหนทำข้อนี้ได้อย่าลืมเม้นบอกกันไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ